สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะวันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Super Cub นะฮะตัวนี้จะเป็นสีใหม่ลายใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับตัวนี้จะเป็นสีเทาขาวนะครับสีใหม่สวยมากนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบรถ Honda นะฮะทรงคลาสสิกนะฮะตัวนี้จะเป็น Honda Super Cub นะฮะสีใหม่นะฮะสีเทานะฮะแล้วก็บังลมสีขาวนะครับวันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือราคาโปรโมชั่นเดือนเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในส่วนของราคานะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ คันนี้รถผลิตวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นี่ฮะราคาที่ติดมากับรถนี่ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะสำหรับ Honda Super Cub นะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะสีใหม่นะครับ สีนี้สวยนะครับเป็นสีใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับมีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนี่ สอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่าตอนนี้ราคา Honda Super Cub นะฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ลงให้ในราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda Super Cub นะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบทรงรถสไตล์แบบนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวดัมเบรกหน้าหลังนะฮะสำหรับ Honda Super Cub นี่จะไม่มีดิสนะฮะก็จะเป็นดัมนะฮะดัมเบรกหน้าหลังนะฮะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบซีซีนะฮะหนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะครับ นี่ฮะโช้คหลังก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะเป็นฝาครอบนะฮะฝาครอบ สปริงโช้คไว้นะครับ ส่วนระบบเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับนี่ฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทาออกฟ้าๆนะฮะแล้วก็บังลมสีขาวนะฮะจดทะเบียนก็จะเป็นสีเทานะฮะแล้วก็สีขาวนะครับ นี่ฮะสวยนะครับสำหรับสีนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์นะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับที่ลงให้นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะฮะนี่ฮะ ข้างหน้าเขาสวยนะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าทรงกลมแบบ แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวก็จะอยู่ข้างบนเลยนะครับเนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นดัมนะจะไม่ใช่ดิสนะฮะแต่ว่าก็เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะหลายๆท่านนี่ซื้อไปแล้วก็แปลงใส่ดิสก็สวยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับแต่ถ้าชอบทรงแบบคลาสสิกนะสวยๆนะคันนี้ผมว่าสวยมากนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ พี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปี สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ตัวนี้ยางนอกนี่ใช้ของ ไอ อาร์ ซี หน้าหลังเลยนะครับขนาดยางหน้านี่ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ด นิ้วนะส่วนข้างหลังนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ด นิ้วนะฮะ บังลมสีขาวแล้วมีสติกเกอร์นะครับผมนะ ตัวนี้ก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะฮะรับประกันระบบหัวฉีดให้ ห้า ปีนะฮะเป็นระบบเกียร์นะฮะขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับตัวเปิดเบาะก็เปิดตรงนี้นะตรงฝาครอบตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนี่ราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda Super Cub นะฮะสีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่นะฮะสีเทาตัวนี้สวยมากนะฮะ ท่อเขาก็สวยนะครับฝาครอบท่อก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นดัมเบรกหน้าหลังนะฮะข้างหน้าก็ดัมเบรกนะฮะข้างหลังก็ดัมเบรกนะฮะจะไม่มีดิสนะฮะสำหรับ Honda Super Cub นะ แบบทรงคลาสสิกนะฮะตัวนี้เครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะครับผมนะฮะ สวยนะครับผมว่าสีนี้สวยมากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบาะยาวเลยนะครับจะไม่ใช่สองตอนนะครับผมนะ แต่เห็นเพื่อนๆพี่ๆก็สอบถามนะว่าแปลงเป็นสองตอนได้ไหมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ช่างนะผมเชื่อว่าหลายๆท่านนี่ แปลงได้อยู่แล้วนะครับช่างบางคนนี่เก่งนะฮะแปลงได้นะครับแต่ แล้วแต่บางคนก็ชอบเบาะสองตอนนะฮะบางคนก็ชอบตอนเดียวนะครับแต่ตอนนี้ก็มีแต่ตอนเดียวแบบยาวเลยนะครับสองตอนจะไม่มีแล้วนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับท่านใดสนใจในราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ